สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยายแอร์ in Belgium นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยนะคะ คอมเมนต์ได้นะคะยายแอร์อยากอยากเห็นคอมเมนต์เพื่อนๆแหมอยากเห็นคอมเมนต์เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะคนที่ชอบสายฝอทุกคน เออวันนี้ยายแอร์ก็คุยมีการคุยกันกับน้องที่แบบว่าอย่างเข้ามาอยู่เบลเยียมเหมือนกันอย่างเงี้ย ก็ยังมามีการมาคุยกันว่า เอาอันเออเดี๋ยวน้องเขาก็ถามนะพี่แอร์น้องพี่เออันแฟนพี่ให้เงินใส่บออันนี้ก็ก็เลยบอกว่าเอาปกติก็คือก็เลยบอกน้องว่าเอาปกติแฟนพี่ก็คือรับผิดชอบชีวิตพี่อยู่แล้ว ค่ารถแล้วก็แล้วก็เป็นเงินเดือนไหมคะเป็นเงินเดือนแล้วก็ผ่อนรถยนต์เนาะรถยนต์ก็งวดละเจ็ดพันกว่าบาท งวดละเจ็ดพันกว่าบาท แล้วทีนี้เราก็เลยบอกว่า แต่ว่าตอนตอนตอนที่ตอนที่อยู่อยู่ไทยก็คือยายแอร์ก็ทำงานนะก็ทำงานแล้วก็แล้วทีนี้ตอนแฟนให้อยากมาให้มาอยู่นี่ก็เลยบอกว่า ก็เลยยายแอร์น่ะตัวตัวยายแอร์อันนี้ก็คือแนะนำน้องเขาด้วยว่า ตอนพี่จะมาเนี่ยพี่ก็มีการคุยกับแฟนพี่ว่า ที่รักฉันจะอยู่กับเธอนี่อ่าโอเค เธอรับผิดชอบชีวิตฉันนั่นแหละ แล้วก็คือ คือคือคือแฟนยายแอร์นี่ให้ค่ารถค่างวดรถเจ็ดพันห้าแล้วก็ให้รายเดือนอีก ให้รายเดือนอีกมาอีกนะคะ ให้ก็ให้รายเดือนยายแอร์มาอีกยายแอร์ก็เลยว่า เออ เธอให้ฉันก็โอเค แต่ว่าฉันแต่ว่ายายแอร์นี่ก็คือเอาพูดตัวเลขเลย เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ให้มา เขาก็ให้ให้ยายแอร์มาหมื่นเจ็ดเนาะหมื่นเจ็ดพันกว่าบาท มันก็แล้วแต่ค่าเงิน แต่มันจะก็จะก็จะไม่น้อยกว่าหมื่นเจ็ดนะคะเขาก็จะให้ยายแอร์มา แล้วทีนี้ยายก็เลยบอกว่าค่ารถยายแอร์ก็คือเจ็ดพันเจ็ดพันห้าร้อยสี่บาท แล้วก็ค่านี้ก็คือ ค่าแล้วก็ค่าเหลือก็เป็นค่าขนมค่าอะไรไป ซึ่งบางคนอาจจะมองว่า เออ ให้แค่นี้ให้น้อย คุณลองคิดว่าหมื่นเจ็ดนะสำหรับคุณอะกว่าเราจะหาได้ มันมันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะหมื่นเจ็ดจบปริญญาตรีในหมื่นห้าแล้วเราต้องไปทำงานอันเนี้ย เราอยู่เฉยๆเขาส่งให้เราส่งให้เรา เราเป็นแฟนกันโดยที่เรายังไม่แต่งงานกันเดี๋ยวเขาก็ให้ให้เราให้เราหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้มีค่าประกันรถอย่างนี้เขาก็จะให้พิเศษว่าถ้าเราขอพิเศษไป ก็ไม่ได้ขอเหมือนเราบอกว่าอยากได้เราก็จะพูดเอ่ยไปเปยอย่างนี้แบบว่าเหมือนตอนนั้นที่แบบว่ายายแอจะทำเห็ดฟางนะยายก็บอกว่าโอ้ยที่รักว่าจะทำเห็ดฟางนะว่าจะทำเห็ดฟางนี่มันต้องมีการลงทุนนะมันต้องซื้อซื้อซื้อยูคาเออไม้ยูคามาทำโรงเรือน ซื้อซื้อท่อยายก็บอกไปนะแล้วก็ซื้อท่อมาต้องมาทำเดินน้ำเดินยายก็พูดไปลอยๆอย่างนี้แฟนเขาก็ให้อย่างนี้ค่ะ แฟนเขาก็โอนมาให้เลยยายจะเป็นพูดอ้อมๆไปแล้วแฟนแบบ มันก็แล้วแต่คนนะแต่ว่าแฟนยายแอเขาจะเป็นอย่างนี้เหมือนว่าประกันรถเราจะหมดเดือนหน้าอย่างนี้ก็จะบอกโอ้ยที่รักประกันรถเนี่ยก็จะมาแล้วนะเดือนหน้า ก็ต้องไปจ่ายค่าประกันรถแล้วดูไว้อยู่นะ ประกันชั้นหนึ่งมันจะอยู่ที่เท่านี้ ประกันสองบวกอยู่ที่นี่ก็คือจะพูดขึ้นลอยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะให้เขาคือไม่คือเราเราคบกันเราจะรู้ทางกันไงคือยายแอร์จะรู้ทางแฟนยายแอร์เนาะนั่นแหละค่ะ ตรงนี้ก่อนที่จะมานี่ยายแอร์ก็พูดอยู่ว่าที่รักแล้วก็ยายแอร์ก็ทำงานนะยายแอร์ก็เลยบอกว่า พอที่รัก คือคือฉันจะมาอยู่กับเธอเนี่ยฉันจะมาอยู่กับเธอเนี่ย เอ่อค่างวดรถโอเคเธอให้ฉันแล้วก็เธอให้ฉันทุกเดือนเนี่ยเดือนละหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดเนี่ยแต่ว่าพอฉันก็จะมีเงินของฉันที่มามา support เพราะว่า ฉันก็มีผู้หญิงมันก็มีค่าครีม ค่านั่นค่านี่ให้ลูกแล้วมันตอนที่ฉันทำงานอยู่แล้วเธอให้มันก็พอ ก็พอดีมันก็พอใช้พออะไรกัน แล้วทีนี้แต่ว่าพอตอนเธอไม่ตอนตอนที่ฉันมาทำทำฉันมาหาเธอ แล้วพอฉันกลับไปเนี่ยฉันจะไม่มีงานทำแล้วนะ เพราะว่าที่ประเทศไทยเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ลางานได้สามเดือนเขาไม่อนุญาต เพราะฉะนั้นเธอก็ต้องดูแลฉันนะ ถ้าเธอไม่ดูแลฉันยายแอพูดเลยนะที่รัก ถ้าเธอไม่ดูแลฉันฉันไม่ไปนะ เพราะว่าฉันกลับมาฉันต้องตกงาน ฉันจะเอาที่ไหนมากิน ซึ่งที่เธอให้ฉันหมื่นเจ็ดมันไม่พอนะ ยายก็บอกอย่างนี้นะ เพราะมันก็ตกแค่วันละสามร้อยนะแล้วมันไม่พอแน่ตั้งจะให้ให้ค่าลูกไปโรงเรียนก็วันละร้อยยี่สิบแล้วเราค่ากินเราแล้วก็ค่าเครื่องสำอางเนาะผู้หญิงมันก็มีเนาะค่าน้ำมันรถอะไรอย่างนี้คือไม่พอแน่ก็เลยบอกเขาว่า เธอต้องให้ฉันเยอะกว่านี้นะ เธอต้องให้ฉันเพิ่มมาอีกนะเพราะงั้นฉันไม่พอ ฉันอยู่ไม่ได้นะถ้าเธอจะเอาฉันไปยายก็จะพูดกับแฟนอย่างนี้เลยค่ะ ครึ่งแบบซึ่งแฟนยายเขาก็รับได้เขาก็โอเคเขาก็บอกโอ้ได้ ยายก็อ่ะ พอเขารับผิดเขาบอกว่าเขารับผิดชอบเราได้ยายก็มา เพราะว่าแฟนยายแอร์เนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วว่า แล้วก็ยายก็พูดอยู่ว่ากลับไปนี่คือคือไม่มีงานทำแน่นอนแล้วที่ยายก็เลยบอกว่าจะให้แอร์ไปทำงานไหมจะเพราะว่าเวลายายแอร์พูดกับแฟนจะไม่พูด I ไงยายแอร์จะพูดแอร์ไม่พูด I ไม่พูด ik ภาษาแล้วก็จะเป็น ik เป็นแม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเป็น ik เป็นยายแอร์ก็จะพูดแอร์แล้วก็บอกว่ากลับไปนี่จะให้แอร์ไปทำงานไหมแต่ว่ามันก็จะหายากอยู่นะเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาก็ส่งส่ง ซึ่งตอนที่ยายแอร์มาอยู่ Belgium กับแฟน แฟนก็ให้ยายแอร์น่ะเยอะกว่าที่หมื่นเจ็ดนะคะ ให้เยอะกว่าก็มันก็เหลือมันก็อะไรอย่างนี้เขาก็บอกถ้า rate เท่านี้ก็จะโอเคไหม จะงวดรถเท่านี้ยายแอร์ก็บอกโอเคอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็โอเค เหลือพอใช้ มันก็จะได้เหลือเก็บเหลืออะไรด้วยนิดนึงเขาก็เออเขาก็บอกเขาให้เท่านี้นะโอเคเขาก็บอกโอเคเออแฟนก็ไม่มีปัญหาอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นน่ะยายแอร์แนะนำเลยว่า ถ้าเราจะมาอยู่ต่างประเทศ คุณจะมาวีเยี่ยม อย่างมาวีเยี่ยมมาอะไรก็ช่างเนี่ยเอออย่างโดยเฉพาะวีเยี่ยมนี่จำเป็นนะเพราะเรากลับไปเราตกงานถ้าอย่างอย่างบางคนที่เขามาวีแต่งเนาะเขามาอยู่นี่เลยมันไม่มีปัญหาค่ะเขามาอยู่นี่ด้วยกัน แล้วก็ว่าวีโคฮาเขาไม่มีปัญหา เพราะเขามาอยู่เลย แต่ว่าใครที่จะมาอยู่ช่วงระยะสั้นเนี่ยมาอยู่วีเยี่ยมเนี่ยเรากลับไปเนี่ยเราไม่มีงานทำแน่นอนนะคะ คนที่แบบลางานมาสองเดือนสามเดือน ไม่รู้อะแต่สามเดือน ถ้าอย่างยายแอนเนี่ยเขาไม่ให้ทำอยู่แล้วกลับไปอะคือเราเราไม่มีงานทำอยู่แล้ว เราจะไปทำอะไรล่ะคะ เราจะไปทำอะไรนั่นน่ะเนาะ เราก็ต้องพูดกับแฟนก่อนว่าเธอรับผิดชอบฉันได้ไหมล่ะ พอฉันแน่นี่ เพราะฉันมาอยู่อย่างนี้พอฉันกลับไปฉันไม่มีงานทำหรือว่าถ้าบางคนก็พูดหน่อยว่าเออระหว่างนี้นะก่อนที่ฉันจะกว่าฉันจะมีงานทำเธอค่อยเธอรับผิดชอบชีวิตฉันได้ไหมเดือนเท่านั้นเท่านี้ต้องคุยกับแฟนนะคุยกับแฟนให้เป็นจริงจังเป็นจิตลักจิตจลักษณะเลย ถ้าเขารับไม่ได้ คุณก็เลือกเอาว่า คุณจะมาไหม คุณมาคุณมาเที่ยวยุโรปแต่คุณกลับไป คุณกลับไปบ้านคุณ คุณไม่มีงาน คุณไม่มีเงิน คุณโอเคไหม แต่ของยายแอนเนี่ย คือเราคบกันมานานเนาะ เราคบกันมาหลายปี มันก็เลยพูดอะไร มันก็เลยพูดกันง่ายค่ะ ก็พูดกันง่าย เขาก็เลยดูแล้วอย่างแฟนยายแอนเขาเงินเดือน เงินเดือนเจ็ดหลักค่ะ เขาก็เลยรับผิดชอบยายแอร์ได้ เขาก็เลยเออไม่มีปัญหา นั่นแหละค่ะ ก็เลยอยากแนะนำว่า ไม่ใช่ว่ามีแต่ดีใจตื่นเต้น หลายคนนะคะพลาด หลายคนนะคะพลาดที่คุยกับน้องก็สองคนที่รู้จักกันคือน้องเขาก็ลืมเขาก็ลืมเขาก็ลืมคิดข้อนี้ไป ต้องพูดกันก่อน เธอจะ support ฉันไหมอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ตื่นเต้นห่วงว่าตัวเองจะได้มาได้มาแล้วดีใจมากคือจะได้มาได้มามาก่อนยังไงก็มาก่อน มันไม่ใช่พอกลับไปแล้วเราไม่มีอะไรเลยเงินไม่มีงานไม่มีตาย กว่าเราจะหางานได้เราจะกินอะไร ความรักอย่างเดียวมันกินไม่ได้เด้อยายแอจะบอกให้ยายแอฝากไว้ทุกคนนะคะ ให้คุยกันก่อน พูดกันเรื่องเงินก่อนแล้วค่อยมา ไม่ใช่ไม่ใช่เรางกหรอกชีวิตมันต้องกินมันต้องใช้นะยายแอจะบอกให้ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ยายแอหน่อยนะคะ ปั้นช่องค่ะมือใหม่ค่ะ ฝากดูคลิปสั้นด้วยนะคะ คลิปสั้นอะยายแอก็ลงสตามสไตล์บ้านๆยิ่งสไตล์แบบว่า พูดภาษาอังกฤษบางทีก็พูดเอาหานะ พูดแบบให้ให้เราหัวเราะให้ขำขันให้อะไรไปอย่างนี้ด้วยค่ะ ฝากหน่อยนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ